Blackpink is the revolution. Now I'm going slow mo.
ให้เสียงภาษาคาแมดอโดย จูด้งทีวีครับ
Hit you with that do do do.
네,
อ่ะ
인사 좀 해주시죠.
ค่ะอ่าสวัสดีค่ะพวกเราแบ็คแพ็คค่ะเอ่อเอ่อสำหรับคำตอบหนูหนูยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
네.
<laughs> เอ่อพี่พี่สาวค่ะเอ่อกูก็ไม่ได้คิดอีสัตว์อย่ายื่นมาเอ่อหนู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 ค่ะหนูหนูเอ่อลืมหนูลืมค่ะพี่สาวค่ะไม่ต้องยื่นให้กูอีสัตว์อ่ะตอบอีดอก อ่ะ อ้าวมาถ่ายรูปกันนะโอ้ยเดี๋ยวยังไม่พร้อมเลยอะหน้าสดอยู่เลยอะค่ะอ่ะอ่ะขยับเข้ามาอ่ะก็ได้แค่หนึ่งสองชีส ค่ะ <laughs> หนูสวยกว่านะ <laughs> เอ้ยแป๊บหนึ่งนะเอาของเติมเติมปากหน่อยแม่สอนไว้ต้องแลดไว้ก่อนนะคะ อืมปากแดงไว้ก่อนเก็บค่ะเออสะบัดผม อุ้ยเซเลบมาเต็มเลยอ่ะ ยังไงดีอะ <laughs> สวัสดีพวกเรานะดารารุ่นใหญ่นะและนี่ใครเนี่ยหนังเสื้อม่วงนี่มันใครเนี่ยอู้เออเออหนู blackpink ไงคะเออเหรอเออเจอ สวยค่ะสวยว้ายโอ้โอ้โอ้อู้ เอ๋ โอ้ท่านหนึ่งเด้เป็นไงล่ะสวยจนผู้ชาย blackpink กล่าวอะไรหน่อยค่ะ พี่เลยค่ะกูอีกแล้วมึงเนี่ยเออเออเออเฮียแล้วลืมสคริปต์กูอ่ะอ่ะหนูมึงบิดบิดตูดพี่เขาหน่อยโอเคค่ะ หนูอืมโอ้โอ้ไม่ใช่ตูดค่ะหีบีบผิดเออหนูเออหนูเออ <laughs> หนูหนูเออรู้สึกดีใจมาก Blackpink in your area area ยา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 เอ้ยผิดคิวนะคะ <laughs> เออตายแล้วผิดคิวเออผิดคิวแล้วไม่ร้องต่อด้วย หนึ่งสองสามเอได้อะไรนะโอ้ฉันได้ออริโอล่ะ อุ้ย ฉันได้ดุนค่ะ ฉันได้เอ่อดีโด ชิบหายแล้วใครใส่ดีโดมาในกล่องฉันเนี่ยเออวางก่อนอีสัตว์มองบนเลย <laughs> เธอได้ดีโดเหรอ ใช่อะสิ เออใหญ่ดีค่ะอืม ค่ะฉันอยากกลับบ้าน ฉันอยากกลับบ้านไปใช้ดีโดกูก็ด้วย หนูก็ด้วยค่ะหนูอยากกลับบ้านไปใช้ดีโด อืม ฮะอ่าน่ารักจังเท่าไหร่คะคุณป้า เออยี่สิบห้าบาทจ้าหลาน วายตายแล้วยี่สิบได้ไหมคะ อ๋อเออไปเล่นตรงงูเลยค่ะ โอ้ใจร้ายจังฟรีได้ไหมคะหนูเป็นดารานะเออไม่ได้หรอ เออโอเคเซ็นไว้ก่อนนะคะไปแล้วค่ะ <laughs> หมองเฮียอะไรคะหนึ่งเด็กก็มึงแย่งผัวกูอะก็ผัวมึงหากูเองไอ้สัตว์ก็สวยกว่ามึงอีควาย ยิ้มค่ะ ไว้หีหักหีหักหอกหักโอ้ <laughs> ตายแล้วพี่สาวพี่สาวพูดอะไรออกมานะโอ้มันหักจริงๆนะคะหีเหรอคะเปล่าค่ะแท่นเฮียเนี่ยแหละค่ะ <laughs> สวัสดีจ้านกเฮียเฮียพองเออตายแล้วนกด่ากู